เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ทักษิณแนะห้าแนวทางให้รัฐบาลดำเนินงานแก้โควิดแบบนำปัญหาเพื่อให้ประเทศกลับสู่ภาวะปกติแบบ New Normal นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูซัมได้ร่วมสัมมนาในหัวข้อ Roadmap to New Normal ใน Clubhouse และ Facebook ของแขกคิดเคลื่อนไทยในตอน Roadmap to New Normal ซึ่งในตอนหนึ่งนายธีรัตน์รัตนเสวีได้ถามถึงความเห็นกรณีการวางเส้นทางสู่ New Normal นายทักษิณก็ได้กล่าวว่าจะต้องเริ่มต้นจากการอธิบายว่า New Normal ในที่นี้คืออะไร เนื่องจากว่าอะไรที่เป็นปกติธรรมดาเดิมไม่สามารถกลับไปทำแบบเดิมได้ เพราะมีปัจจัยใหม่เข้ามาแทรกและเราก็หนีปัจจัยไม่ได้ และปัจจัยใหม่นี้จะต้องดูอยู่กับเราไปอีกนานจึงเรียกว่า New Normal หมายถึงสิ่งใหม่เข้ามาแต่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตตามปกติให้ได้ซึ่งปัจจุบันก็มีปัจจัยเข้ามาแทรกซ้อนในขณะนี้คือโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอย่างหนักและวัคซีนก็กำลังเริ่มเข้ามา อีกทั้งยารักษาก็อยู่ในช่วงของการคิดค้น ซึ่งหลายประเทศขณะนี้ได้เริ่มประกาศให้ประชาชนได้รับทราบและใช้ชีวิตแบบ New Normal กันแล้ว เพื่อที่จะอยู่กับเชื้อโควิด สิบเก้า ให้เป็นปกติทางนี้นายทักษิณกล่าวต่อว่าหากประเทศไทยจะสร้างรถแมพไปสู่เส้นทางใหม่จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจริงใจเพียงใดโดยจะต้องนำปัญหาไม่ใช่ตามหลังสิ่งสำคัญคือหนึ่งการจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพและเร่งด่วนพร้อมกระจายจุดฉีดซึ่งจากนี้ไปอีกสามเดือนพร้อมเสนอแนะให้รัฐบาลจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านโดส ไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ในขณะนี้ได้ สอง คือการควบคุมราคาชุดตรวจโควิด สิบเก้า แบบ เอ ที เค เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงซื้อมาตรวจได้ง่ายและหาเชื้อเองที่บ้านได้ สาม ระบบดิจิทัลการติดตามประชาชน สี่ เร่งปรับปรุงสถานที่ให้เพียงพอต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยตั้งเป้าให้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะต้องกลับไปใช้ชีวิตปกติสุขแบบ New Normal ต่อกันที่โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเผยยังตรวจสอบอยู่ปมดาราคอเอาส่วนทนายนิด้าจ่อนำปุ้ยพิมลวรรณแจ้งความเอาผิดสนธิยาฐานหมิ่นประมาท พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความคืบหน้ากรณีนายสนธิยาสวัสดียื่นหนังสือให้ตำรวจนครบาลตรวจสอบการคอเอาของดารานักร้องและผู้มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการบริหารจัดการแก้ปัญหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าบุคคลที่มีรายชื่อปรากฏได้มีการกระทำผิดหรือไม่ขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายเรียกใครมารับทราบข้อกล่าวหาหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการกระทำโดยสุจริตไม่ผิดกฎหมายซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาตรวจสอบสักระยะ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบสองนาฬิกานางสาวสรัญญาหวังสุขเจริญหรือทนายนิด้าเตรียมพานางสาวพิมลวรรณหุ่นทองคำหรือปุ้ยพิมลวรรณพิธีกรนักแสดงอดีตผู้ประกาศข่าวเข้าแจ้งความตำรวจสน.นางเลิ้งเพื่อดำเนินคดีกับนายสนธิญาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีมีการกล่าวหาดาราที่ออกมาขอเอาผิดกฎหมายด้วยทั้งนี้ที่ผ่านมาสน.นางเลิ้งก็ได้มีการออกหมายเรียกนางสาวดนุภาคณาธีรกุลหรือมิลลิแรปเปอร์สาวมารับทราบข้อกล่าวหาและเปรียบเทียบปรับไปแล้วส่วนนายยุทธเลิศหรือต้อมยุทธเลิศผู้กำกับชื่อดังได้ขอเลื่อนพนักงานสอบสวนและนางสาวพัชรพลจันทรประดิษฐ์หรือน้ำมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ขอเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ปิดท้ายกันที่จังหวัดตากฝนตกหนักค่ะน้ำท่วมแม่น้ำเมยเอ่อล้นตลิ่งต้นไม้ใหญ่อายุนับร้อยปีล้มทับขวางเส้นทางในหมู่บ้านหลายจุดเกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอชายแดนจังหวัดตากซึ่งทางที่อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางอำเภอใกล้เคียงอื่นๆก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภัยพิบัติในครั้งนี้เช่นน้ำท่วมหนักแม่น้ำเมยเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมตลาดที่ตลาดริมเมยน้ำท่วมถนนในพื้นที่ย่านธุรกิจเศรษฐกิจเทศบาลนครแม่สอดเทศบาลตำบลแม่ระมาดพื้นที่ทางการเกษตรที่อำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดก็เสียหายอย่างหนักโดยจากการสำรวจของฝ่ายปกครองแต่ละอำเภอพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีล้มทับขวางถนนตามเส้นทางทางเข้าหมู่บ้านเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านและถนนสายหลักโดยมีต้นไม้ล้มหลายจุดอาทิมีต้นไม้ล้มขวางถนนปิดเส้นทางบ้านทุ่งกากอกโดยนายยงยุทธสุขสิริในอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากก็มอบหมายให้กำนันตำบลแม่ต้านประธานมูลนิธิเพชรเกษมท่าสองยางไปช่วยตัดต้นไม้ที่ล้มกีดขวางเส้นทางการจราจรเพื่อเปิดเส้นทางอีกครั้งซึ่งก็ใช้เวลาตัดอยู่หลายชั่วโมงเพราะต้นไม้มีขนาดใหญ่จึงจะสามารถเคลียร์เส้นทางและก็เปิดการสัญจรไปมาได้ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.